สวัสดีชาว KLN ทุกท่าน ถึงเวลาหันกลับมาดูแลสุขภาพของเรากันแล้วนะคะ พร้อมหรือยังกับกิจกรรมดีๆ อย่างการตรวจสุขภาพประจำปี ต่อมาจะเป็นสถานที่และการนัดหมายการตรวจสุขภาพประจำปี สาขาบางรักจะเป็นวันที่ 18 สิงหาคม ที่อาคารเจ้าพระยาทาวเวอร์ ชั้น 3 และสาขาอ่าวอุดม จะเป็นวันที่ 25-26 สิงหาคม ที่อาคาร BC ต่อมาจะเป็นคำแนะนำสำหรับชาว KLN ทุกๆ คน ก่อนเข้ารับการตรวจ 1. พักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อย 6 ชั่วโมง ก่อนเข้ารับการตรวจ 2. งดดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อย่างน้อย 72 ชั่วโมง 3. งดน้ำและอาหารอย่างน้อย 8-12 ชั่วโมงก่อนเจาะเลือด 4. หากมีการตรวจเอ็กซเรย์ทรวงอก กรุณาถอดสร้อยคอและเครื่องประดับออกจากร่างกายก่อนเข้าห้องตรวจค่ะ ต่อมาจะเป็นขั้นตอนการตรวจสุขภาพประจำปี มีดังต่อไปนี้ เริ่มต้นกันที่จุดลงทะเบียนนะคะ เพื่อยืนยันตัวตนก่อนเข้ารับการตรวจค่ะ จากนั้นมาวัดส่วนสูงและชั่งน้ำหนักกันก่อนนะคะ ต่อไปวัดความดันโลหิตและชีพจร เพื่อเช็คความพร้อมของร่างกายค่ะ หลังจากนั้นทำการเจาะเลือดเพื่อตรวจค่าต่างๆ ภายในร่างกายค่ะ ต่อด้วยการเก็บตัวอย่างปัสสาวะ เมื่อเสร็จแล้วเข้าห้องเอ็กซเรย์เพื่อตรวจระบบภายในกันค่ะ ต่อไปสำหรับท่านใดที่มีอายุ 40 ปีขึ้นไปจะได้รับการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจหรือ EKG เพิ่มเติมค่ะ ต่อมาจะเป็นการตรวจสายตาทั่วไป เพื่อประเมินความผิดปกติด้านการมองเห็นค่ะ ต่อมาจะเป็นการตรวจสมรรถภาพปอดกันต่อ เพื่อดูการทำงานของระบบหายใจค่ะ และสุดท้าย ปิดท้ายด้วยการตรวจการได้ยิน เพื่อประเมินสุขภาพของหูค่ะ เมื่อตรวจครบทุกรายการแล้ว อย่าลืมมาพบแพทย์เพื่อปรึกษาและขอคำแนะนำด้วยนะคะ หลังจากตรวจสุขภาพเสร็จเรียบร้อยแล้ว กรุณานำเอกสารส่งคืนเจ้าหน้าที่ที่จุดลงทะเบียนด้วยนะคะ หากมีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามเพิ่มเติม สามารถติดต่อตามเบอร์ที่แสดงอยู่บนหน้าจอได้เลยนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมมือในการตรวจสุขภาพประจำปีครั้งนี้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงและพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ